จากกรณีเพจ Facebook วันบันเทิงได้มีการโพสต์ภาพเงาดำของชายหนุ่มปริศนาไป ว่าใครจากซุปเปอร์สตาร์ยุค 90 สู่คนไร้บ้านกินนอนข้างถนน พร้อมทิ้งข้อความปริศนาเอาไว้ให้หลายคนลองนึกดูว่าเขาคือใคร ซึ่งหลายคนฮือฮาอย่างมากต่างก็เดากันไป พยายามส่องและเปิดวาร์ปว่าเขาคือใคร จนมาเฉลยว่าซุปเปอร์สตาร์ยุค 90 สู่คนไร้บ้านก็คือหนุ่มริวอาทิตย์ หรือที่รู้จักกันในอาทิตย์ริว อดีตพระเอกที่ดังมากๆ เรื่องราวนี้เกิดจากที่พี่บอยวันบันเทิงได้ทราบว่าซุปเปอร์สตาร์ยุค 90 คนหนึ่ง อยู่ในช่วงตกต่ำของชีวิตต้องผันตัวไปขายของมือสองริมถนน ซึ่งอาทิตย์ริวได้มีการเปิดใจว่าโดนหาว่าบ้า จิตหลุดไม่ปกติ 15 ปี เป็นมรสุมชีวิตที่ถาโถมทั้งการงานชีวิตส่วนตัว และความสุขที่หายไป ต้องขายของเลี้ยงตัวเองเพื่ออยากมีชีวิตใหม่ มีอนาคตใหม่ ป่วยเป็นไบโพล่า รักษาตัวมานาน 10 ปี เข้าออก 5 โรงพยาบาล และใช้ธรรมะเยียวยา จนอาการก็ดีขึ้น ย้อนกลับไปเมื่อ 30 ปีที่แล้ว ริวเข้าวงการตั้งแต่ 14 ปี เริ่มมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก เป็นขวัญใจของสาวๆทั้งประเทศ ด้วยรูปร่างหน้าตาที่สดใส ยิ้มหวาน แถมยังฝากผลงานมาแล้วมากมาย ทั้งละคร วัยร้ายไฮสคูล วัยร้ายเฟชชี่ ภาพยนตร์ 303 กลัวกล้าอาฆาต เด็กเด่น ถ่ายมิวสิกวิดีโอ ถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสาร ถ่ายโฆษณาและเป็นพรีเซนเตอร์มากมาย ปัจจุบันนี้ริวอายุ 44 ปี ต้องบอกว่าชีวิตของเขายิ่งกว่าละคร ช่วงที่ทำงานเบื้องหน้าเป็นนักแสดง มอบความสุขให้กับแฟนๆ ใครจะคิดว่าวันหนึ่งเจ้าตัวจะตัดสินใจหันหลังให้กับวงการบันเทิง ออกจากวงการมา 17 ปี เพราะเผชิญมรสุมกับปัญหาชีวิตมากมาย ไม่มีความสุขกับการทำงาน เพราะต้องแบกรับความกดดันทุกอย่าง มีความรักก็ไม่สมหวัง มีปัญหาภายในครอบครัว มีลูก 3 คน ผู้ชาย 2 คนกับภรรยาคนแรก ผู้หญิง 1 คนกับภรรยาคนที่ 2 ก็ถูกกีดกันไม่ให้เจอลูก เลยหันไปพึ่งแอลกอฮอล์ ติดตามการสัมภาษณ์แบบเจาะลึกชีวิตของอาทิตย์ริวได้ ในเรื่องนี้ต้องถึงบอย วันพุธที่ 8 กุมภาพันธ์ เวลา 12:30 น.ทางช่องวัน 31 หากย้อนเส้นทางบันเทิงของอาทิตย์ริวปัจจุบัน 44 ปี เกิด 15 ตุลาคม ปี 2521 เข้าวงการมาเมื่อปี 2538 โด่งดังจากโฆษณาดัชชี่ ด้วยใบหน้าที่หล่อออร่าปากแดงจนเหมือนหนุ่มญี่ปุ่น เขาจึงกลายเป็นขวัญใจของสาวๆ ต่อมาในปี 2541 อาทิตย์ริว ได้เล่นภาพยนตร์เรื่องแรกคือ 303 กลัวกล้าอาฆาต ของค่ายไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ ตามมาด้วยปี 2543 ริว ชิมลางด้านการแสดงด้วยการเล่นละครยาวเรื่องแรก ลักทะเลนตามมาด้วยละครวัยร้ายไฮสคูลในปี 2544 จากนั้นเจ้าตัวมีผลงานการแสดงออกมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปี 2549 เล่นละครเรื่องสุดท้าย รักเราไม่ไฮโซ ออกอากาศทางช่อง 3 ด้านครอบครัวอาทิตย์ริวแต่งงานมาแล้ว 3 ครั้งมีญาติทั้งหมด 3 คน โดยมีลูกชาย 2 คนกับภรรยาคนแรก และมีลูกคนที่ 3 กับภรรยาคนที่ 2 เมื่อปี 2551 และเมื่อปลายปี 2556 อาทิตย์ริวได้ประกาศวิวาห์ฟ้าแลบกับภรรยาคนที่ 3 กว่า 15 ปีที่อาทิตย์ริวไม่ได้มีผลงานในวงการบันเทิง และในระหว่างนั้นปี 2556 อาทิตย์ริวก็มีข่าวออกมาว่าเขาป่วยมีอาการทางจิตและครอบครัวได้ส่งตัวเข้ารักษาจนกระทั่งปี 2565 อาทิตย์ริวออกสื่ออีกครั้งกับชีวิตที่พลิกผัน
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ